ครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับนี่คือมีดหมอ
มันต้องสองครึ่งอ่ะถ้าลูกเดียวผ่อนเกมไม่ได้สมัยเนี้ยบอลสมัยนี้
หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สามลูกอ่ะดูในพรีเมียร์ลีกบอลเนี่ยสามลูกอยู่ไม่ได้นะพี่
เป็นมีดหมอที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกเองนะครับเนี่ย ลักษณะมีดก็คล้ายๆมีดหลวงพ่อเดิมครับแต่ว่า ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่านะครับ มีดหมอเนี่ยท่านจะลงอักขระไว้ที่ฝักมีด แล้วก็ในตัวของมีดนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยเป็นอักขระที่ว่า ท่าน ลงยันต์แล้วก็ปลุกเสกเองด้วยหลวงพ่อพัฒน์
ได้มายังไงอะ
พอดีเพื่อนเขาแนะนำมาแล้วก็ ไปบูชาที่วัดครับเนี่ย ไปที่วัดเองนะครับ
เท่าไหร่บูชามาเท่าไหร่อะ
ก็หลักพันนะครับหลักพันปลายๆนะ
หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นี่เหรอ
ใช่ครับ
กำลังดังเนี่ย
ตอนนี้หลวงพ่อพัดดังมากครับตอนนี้อายุท่าน100 ปีนะครับเพิ่งทำบุญ
อ๋อ
ได้รับสมณศักดิ์ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับหลวงพ่อพัดตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อ เป็นมีดหมอ
เยอะครับ มีหมอครับแล้วก็มีเหรียญอีกเยอะครับซึ่งเหรียญท่านเคยมีประสบการณ์มากเมื่อไม่นานมานี้ที่รถคว่ำครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เหรียญ ไฟไหม้รถทั้งคันนะครับแต่ยังเหลืออยู่สิ่งหนึ่งคือเหรียญท่านนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีเหรียญหุ้มพลาสติกไว้
อืม
ยังอยู่ในสภาพที่ดีเหมือนเดิมไม่โดนไฟไหม้นะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ได้เห็นภาพนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ทึ่งแล้วก็ศรัทธาในองค์หลวงพ่อมากนะครับตอนนี้เหรียญท่านก็ออกหลายๆรุ่นตอนนี้มีการสั่งจอง ผ่านทางโซเชียลต่างๆผมเห็นนะครับ มีสานุศิษย์หลายๆที่ก็ ต้องการเป็นจำนวนมากครับ
ของผมก็มีเป็นพระผง ประมาณเกือบ10 อันอะ
ตอนนี้มี
อยู่ที่ผมเนี่ยผมไม่ให้ใครหรอกผมเก็บไว้
เยอะมากตอนนี้มีทุกรุ่น ออกทุกรุ่นตอนนี้
อืม
ครับก็รีวิวให้ทราบนะครับ
หลวงพ่อพัดนี่เคยเป็นทหารผ่านศึกไม่ใช่เหรอเคยเป็นทหารเก่าไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
แกเคยเป็นทหารผ่านเก่าทหารเก่าสมัยนู่นสงครามโลกนู่นน่ะแกเคยไปรบ
ใช่ครับ ท่านผ่านมาเยอะครับกว่าที่ท่านจะมาถึงปัจจุบันนี้
อืม อยากได้อยู่อยากไปหาอยู่วันนั้นแม่ที่เขาไปเขาได้มากับมือเลยได้หลายอย่างเลยอะแต่บูชาทั้งนั้นเลยนะ
ครับมีเยอะ บูชาครับต้องบูชา
ไป เจอพอดีพอดีเขาอยู่วัดพอดีเลย
ถึงจะขลังก็ต้องบูชานะของนี้ต้องมีค่าครูเราไม่ได้คิดอะไรมากอย่างนั้นก็บูชาครู
อืม เขาบอกว่าเวลาถอดอย่าถอดออกหมดเอาถอดแค่นี้
เขาให้ถอดไว้แค่นี้ ครับ
อย่าถอดออกหมดแล้วห้ามไปลูบคมนะ
ผมไม่รู้
ห้ามลูบคมถอดมาดูแค่นี้ก็เก็บ
เสียของ
เขาบอกมันมีอักขระมนต์ขลังอะไรของเขา
สวยมากครับนะชอบมากเลย ขับไล่ภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายนะเอาไว้ปกป้องกันตัว
อ่า
ใส่ไว้ในรถหรือติดตัวไว้ก็ได้หรือในกระเป๋ามือถืออะไรก็ได้หมดครับ
ครับโอเคครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับกรุณากด กระดิ่งด้วยครับ ติดตามด้วย ขอบคุณครับ
ครับ